สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวสองสถานที่ในโคราชกันนะคะ ช่วงเช้าเราก็จะไปวัดพระนารายณ์มหาราชกันก่อนนะคะ ส่วนช่วงเย็นเราก็จะไปตลาดไนท์วัดบูรพ์กันค่ะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวโคราชนะคะ หรือว่าแวะผ่านมา พวกเราก็ขอฝากสองสถานที่นี้ไว้ในดวงใจกันด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มาโคราชก็ต้องแวะไหว้คุณย่าโมด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของวัดพระนารายณ์มหาราชนะคะ พอเพื่อนๆมาครบแล้วนะคะ อันดับแรกเราก็จะไปไหว้คุณย่าโมกันก่อนนะคะ โดยวัดนี้นะคะถือได้ว่ามีความเก่าแก่และอยู่คู่บ้านคู่เมืองมาอย่างยาวนาน เลยทำให้ชาวโคราชให้ความเคารพนับถือกันอย่างมากค่ะ ในสมัยก่อนนั้นก็จะมีพิธีอย่างหนึ่งนั่นก็คือ พิธีที่ข้าราชการทุกแผนกนั้น จะต้องสาบานตนว่าตนจะต้องรับราชการสนองพระเดชพระคุณด้วยความจงรักภักดี และปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริต ซึ่งพิธีนี้จะเรียกว่าพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาค่ะ มีการใช้วัดพระนารายณ์มหาราชเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีนั่นเองค่ะ รวมถึงเป็นสถานที่ทำพิธีสวดเสกน้ำพระพุทธมนต์ถวายในงานพระราชพิธีเสวยราชสมบัติอีกด้วย ทั้งยังเคยเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์บรรจุอัฐของท้าวสุรนารี ตรงมุมทิศพายัพของวัด แต่ต่อมานะคะในช่วงประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้ย้ายออกจากวัดไปประดิษฐานที่ประตูชุมพลจนถึงปัจจุบันค่ะ และภายในวัดพระนารายณ์มหาราชเอง ก็ยังมีศิลปะวัตถุมากมาย พร้อมทั้งแบบสถาปัตยกรรมของสมัยกรุงศรีอยุธยา รวมไปถึงปูชนียสถานต่างๆ ภายในวัดด้วยเช่นกันค่ะ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือ พระอุโบสถที่ตั้งอยู่เกาะกลางสระบัวทิศตะวันออกของวัด พระวิหารหลวง และเทวรูปพระนารายณ์สี่กร ที่จำหลักด้วยหินทรายแบบขอมโบราณ ที่เป็นสัญลักษณ์แสดงพระนามของผู้สร้างวัดนั่นเองค่ะ
สาม ยี่สิบสาม
ต่อไปเราก็จะไปตลาดในวัดบุญกันเลยค่ะ Let's go เราก็ถึงตลาดในวัดบุญกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะ ว่าจะมีอะไรน่ากินกันบ้าง โกโก้ นี่นะคะ เพื่อนเราก็มาซื้อวุ้นหลอดคือตำนานมาก แล้วคุณยายก็ขายถูกมากค่ะทุกคน แล้วเราก็เดินมาเจอขนมปังเกลือนะคะ แล้วก็จัดสักชิ้นสองชิ้นกัน คือชิ้นละสิบเก้าบาททุกคนถูกมาก พวกเราก็ซื้อเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้พวกเราก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ บ๊ายบาย